สวัสดีครับ ผมอาจารย์จอร์จ จี พี เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ เราจะมี tip and trick นะครับ ดีๆนะครับสำหรับชาวพี่น้อง Demon นะครับรถ Demon นะครับ ตอนนี้เป็นรถที่เราเพิ่งออกวางตลาดนะครับ แรกๆนะครับ เราจะต้องทำการตรวจเช็คระยะนะครับ แรกๆเลยนะครับ ตามปกติเราสามารถตรวจเช็คได้ในระยะพันกิโลนะครับพันกิโลหรือไม่งั้นเราก็อาจจะเช็คก่อนก็ได้ห้าร้อยกิโลเราก็สามารถเช็คได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาตรวจเช็คเรื่องของระบบคลัตช์นะครับ การปรับตั้งคลัตช์นะครับคลัตช์คืออะไรนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดต่อ กำลังระหว่างเครื่องยนต์กับชุดเกียร์ ถ้าเราปราศจากคลัตช์แล้ว เราจะเข้าเกียร์ลำบากนะครับ อาจจะเข้าไม่ได้เลย หรือหรือแม้ว่าอาจจะเข้าได้รถเราก็จะกระตุกนะครับ เพราะฉะนั้น ระยะคลัตช์นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องพอดีนะครับ มันจะพอดีขนาดไหนก็คือถ้าสมมติว่าระยะคลัตช์มันตึงเกินไป หรือเรียกว่าฟรีคลัตช์มันน้อยนะครับฟรีคลัตช์มันน้อยเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือ คลัตช์ลื่นนะครับคลัตช์ลื่นคลัตช์ลื่นเป็นยังไงก็คือขณะที่เราขับรถไปนะครับ เราเร่งนะครับ เครื่องยนต์มันจะเร่งขึ้นมาปื๊ดเลย แต่ล้อมันไม่ไม่หมุนนะครับ มันไม่หมุนตามเครื่อง อาการนี้คือคลัตช์ลื่นหรือระยะของฟรีคลัตช์มันน้อยเกินไป หรือไม่เช่นนั้นนะครับ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะฟรีคลัตช์มันเยอะนะครับ ระยะฟรีคลัตช์มันเยอะ การเข้าเกียร์เกียร์เราจะลึกนะครับ เกียร์เราจะลึกนะครับ การเข้าเกียร์ก็จะเข้าลำบากนะครับ เนื่องจากว่าระยะฟรีของคลัตช์มันน้อย ขณะที่เรากดคลัตช์ไป ระยะคลัตช์มันไม่ตัดนะครับ ก็คือมันไม่มันไม่ตัดกำลังนั่นเอง ก็คือมันก็พากันไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการปรับตั้งคลัตช์ปรับตั้งยังไง ครับก่อนอื่นที่เราจะทำการปรับตั้งคลัตช์นะครับ เราก็ควรที่จะต้องอุ่นเครื่องยนต์ก่อน ก็คือเราสตาร์ทเครื่องอุ่นเครื่องไว้ประมาณห้านาทีนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปรับตั้งครับ หลังจากที่เราอุ่นเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ดับเครื่องครับ ครับในการปรับตั้งนะครับ เราปรับตั้งตรงไหนนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จุดจุดนี้ก็คือสกรูปรับตั้งคลัตช์นะครับ อยู่ทางด้านเครื่องยนต์ด้านซีกขวามือเราสังเกตก็คือใกล้ๆกับ เหล็กวัด ไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็มีแค่เพียง ประแจแหวนเบอร์สิบสี่นะครับ ประแจแหวนเบอร์สิบสี่แล้วก็ไขควงแบนหนึ่งอันนะครับ อ่ะนะครับ การปรับตั้งก็คือเราเริ่มต้นจากการคลายนัทล็อกสกรูปรับตั้งนะครับ ก็คือเราคลายออกมาก่อน คลายพอหลวมนะครับคลายแค่พอหลวมพอเสร็จแล้วเราก็ใช้ไขควงแบนนะครับเริ่มต้นจากก็คือเราหมุนเอาไขควงแบนเนี่ยหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนออกมานะครับ คลายออกมาก็อยู่ประมาณที่รอบหนึ่งนะครับประมาณรอบหนึ่งอย่าให้เกินนี้นะครับอย่าให้เกินนี้เสร็จแล้วเราก็จะ หมุนกลับคืนไปที่เดิมนะครับกลับคืนไปที่เดิมเราเริ่มหมุนมาลักษณะที่ว่าค่อยๆหมุนช้าๆนะครับจนมีความรู้สึกว่าตัวสกรูเนี่ย มันจะหมุนไม่ไปจุดๆนั้นนะครับเริ่มที่จะหมุนไม่ไปลักษณะเราจะใช้ความรู้สึกดูนะครับ พอเริ่มหมุนไม่ไปหรือฝืดๆเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเราก็หยุดที่จุดนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะต้องหมุน มาตามเข็มนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณสี่สิบห้าองศาสังเกตนะครับตอนนี้มันอยู่ขนาดนี้ประมาณสี่สิบห้าองศาครับ แค่นี้พอนะครับเสร็จแล้วเราก็หยุดเราก็ทำการล็อกนะครับล็อก ล็อกเลยนะครับ เวลาที่เราล็อกก็คือเราใช้ แหวนเนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ไขควงแบนของเรานะครับจับไว้เพื่อป้องกันตัวสกรูเนี่ยหมุนตามนัทที่เราล็อกนะครับ เท่านี้ก็เป็น อันว่าเสร็จพิธีการ ปรับตั้งคลัทช์ครับไม่ยากครับ